ตอนนี้เราอยู่กันที่ชมช้างพัทยานะคะ มีโชว์เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ได้สัมผัสสัตว์แบบใกล้ชิดเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่นี่นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
มองช้างคาเฟ่นะครับ เมื่อครู่นี้หม่าม้าพูดผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเมืองพัทยานะครับ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านช้างพัทยานั่นเอง ก็ไม่ไกลจากเทศบาลหนองปลือเท่าไหร่นะครับ แต่เดิมก็เป็นที่เลี้ยงช้างกันอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาทำกิจกรรมขี่ช้างกันด้วยนะครับ พี่ช้างลงน้ำพอดีเลย
ช้างลงน้ำแล้วช้างลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
อยากเปียกแล้วพี่ช้างอยากเปียกน้ำแล้วแหละ ไปชมช้างกันนะครับ มีคุณพี่เนี่ยคอย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านช้างพัทยานะครับวันนี้เป็นการแสดงโชว์ช้างนะครับของพิเศษนะครับประจำปี
สาธิตแล้วก็ บรรยายนะครับเกี่ยวกับ ช้างตลอดเลยนะฮะ
นะครับเสาร์อาทิตย์เราเสาร์อาทิตย์เรามีวันละ2รอบนะครับเสาร์อาทิตย์ละวันนักขัตฤกษ์นะครับบ่ายโมงแล้วก็ 3:30 นนะครับ มีใครสงสัยไหมประมาณว่าช้างเนี่ย ช้างหนึ่งเชือก ทำไมเขาถึงตัวใหญ่จังเลย กินเก่งโอ้ตบมือคุณป้าครับ ช้างนะครับหนึ่งเชือกนะครับเขาสามารถทานได้ขั้นต่ำคือคุณเกื้ออายุ35
ฮะ ยัง ลากอย่าเขาลาก
ปีครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องตกใจนะครับน้องๆนะครับไม่ต้องตกใจครับช้างคุณเกื้อใจดีนะครับช้างที่นี่ใจดีทุกเชือกนะครับ สามารถทักทายได้นะครับสามารถจับเขาได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว คุณเกื้อทักทายหน่อยครับทักทายเพื่อนๆหน่อย พี่ๆน้องๆเข้ามาโอเค
อ่ะ ขอกล้วยหน่อยขอกล้วยหน่อย
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเขาทักทายนะครับอันนี้คือการทักทายของช้างนะครับ เขา friendly กับเรามากนะครับเราดีใจที่เขาดีใจที่มีคนมาให้อาหารเขานะครับ
เอากล้วยมาเดินมา
หลายท่านสงสัยนะครับว่าช้างไทยทำไมถึงเก่งจังนะครับ basic การฝึกช้างนะครับ เขาเริ่มต้นกันแบบไหนอยากรู้ไหมครับเวลาเราฝึกช้างให้ทำนู่นทำนี่แต่ได้หลายๆอย่างนะครับเราจะมีวิธีการฝึกแบบ basic ว่า
อย่าโยนนะอย่าโยนนะ
ควรทำอย่างไรนะครับเรามาดูว่า basic วิธีการฝึกช้างแบบไหนนะครับ
นี่มาแล้ว
มา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อันนี้รู้จักไหมครับอันนี้
เอามาใส่ปากใส่ปากใส่ปาก ใส่แล้วยืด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 ใส่ใส่ใส่
ไม่ใช่เคี้ยวนะครับอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวข้าวนะครับอันนี้คือขอช้างตะขอช้างนะครับ
ใส่ใส่ปากมาสิใส่ปากมาใส่ปากมา
ขอช้างนี้ไว้ control ช้าง
มาม่าใส่มาม่าใส่มาพี่ช้างไปแล้วพี่ช้างไปแล้ว
หลายท่านคิดว่าเราตีช้างไหมไม่ใช่นะครับเอานี้ เรามีอันนี้ไว้ที่เกี่ยวหูเขานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหลายท่านสงสัยว่าจะเจ็บไหม
อ่ะ <laughs>
ช้างนะครับเป็นสัตว์ที่หนังหนามาก
นี่อ่ะนี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หนังหนาประมาณ 1 นิ้ว ประมาณนี้นะครับ1นิ้ว
ไม่ต้องกลัว
1นิ้วขนาดนี้นะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
และก็อีกอย่างหนึ่งหลายท่าน
อ่ะร้อนแล้ว
รู้สึก ไม่ดีเลยที่เห็นช้างเวลาเดินแล้วหรือว่าทำอะไรนะครับที่หนังหนาเวลาเขาร้อนเหงื่อเขาจะไหลทางตา นะครับเข้าใจกันใหม่นะครับคืออันนี้คือ ช้างนะครับ เวลาเราฝึกช้างนะครับเบสิกการฝึกช้างเบื้องต้นคือระวังของไว้นะครับแล้วก็ ควานก็ออกคำสั่งให้เก็บสิ่งของนะครับเขาจะรู้เองว่าสิ่งไหนของเขาสิ่งไหนไม่ใช่ของเขานะครับผมจะวางไว้ที่พื้นระหว่างของ กล้วย อันนี้คือเบสิกการฝึกช้างเบื้องต้นนะครับ แม้กระทั่งระวังกล้วยนะครับ เขาจะเอาเงินเราไปเซเว่นหรือเปล่าเนาะ ไปซื้อสล็อตปี้หรือเปล่า นะ จะเอาเงินไปซื้อสล็อตปี้หรือเปล่าเนาะ
พี่คนนี้ก็เป็นทีมงานของที่นี่นะครับ น่าจะอยู่ในทีมงานของอาคาซ่านะครับ แต่งตัวสวยงามเลย แล้วก็ นั่งขี่ช้างอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้ชมนะครับ
อันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆจากปราสาทของเรานะครับ
ตอนนี้เป็นท้ายกิจกรรมแล้วนะครับสำหรับใครที่
ขอบคุณมากครับที่มาเที่ยวของวัดช้างพัทยาของเรา
อยากจะขี่ช้างก็ขึ้นไปถ่าย ขึ้นไปขี่ช้างแล้วก็เซลฟี่ถ่ายรูปกับช้างได้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ
ตัวเล็กๆนะครับโอเคนะครับตัวใหญ่ผมไม่อุ้มนะครับ
น้องคนนี้เก่งมากเลยนะครับไม่ร้องเลยนะฮะ แหม แล้วก็ให้ทิปเป็นกำลังใจนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ยังอยู่กันที่มองช้างคาเฟ่นะครับ
โอ
ตรง้นี้ก็จะเป็น จุดที่ขึ้นไปนั่งดื่มกาแฟนะครับชมวิว
มาม่า พาเพชรขึ้นไปดูวิวข้างบนแล้ว
ได้เลยครับป๊าป๊า
ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวอีกแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วนะปกติต้องนอนแล้วนะครับเป็นเวลานอนเขานะ
ไม่ไหวต้องอุ้มมาสิเนี่ย
ทางด้านขวาเนี่ยก็เป็น บ่อน้ำนะครับ เป็นสระน้ำ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นลานแสดงโชว์นะครับ อันนี้ด้านสระน้ำนะครับ
หิวไหมเนี่ย
เป็นบ่อน้ำนะ
หิวเหรอ
เจ้านกสองตัวนี้ก็
หิวไหม กินอะไรอ่ะ
มาแจมนะครับ
โอ้โห
อยากจะกินอาหารด้วยนะฮะ
นกแก้วกินอะไร
นักท่องเที่ยวก็ใจดีนะครับ
ฮะ อ๋อโอ้โหโอ้โห
สละอาหารให้เล็กน้อยให้กับนกนะครับ
เกาะใหญ่เลย
จริงเขาจะมีกล้วยเขาก็กินเหมือนกันนะครับ นี่ช้างลงมาแล้ว
มาแล้วช้างลงน้ำมาแล้ว
ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ช้างลงน้ำมาแล้ว
ขี่ช้างกันลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ช้างก็ได้เย็นสบายไปนะครับ
ลงมาแล
คนนั่งก็ได้สัมผัส
้ว
มิติใหม่นะครับดูน้องๆสองคนนี้สิ เก่งมากเลย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องนั่งมาด้วยเลยนะ <laughs> เก่งมากๆเลย
นึกว่าอยู่เชียงใหม่เนี่ย
นั่นแน่ นั่งกันสองคนพี่น้อง
ดูน้องๆสิ
ชิลเลย ชิลเลย
ดูน้องๆสิน้องๆนั่งช้างนะ
ไม่มีบ่นสักคำ นี่พี่ทีมงานนะครับ ก็ยังนั่งโชว์อยู่เรียกแขกเรียกแขก โอ้ดูช้างสิ ครึ่งตัวแล้วเนี่ย ตัวเขาก็สูงนะ ช้างเนี่ย 2 เมตร 3 เมตรได้นะความสูงเขา
อันนี้เขามาเที่ยวหรือเขาทำงานอยู่ที่นี่เนี่ย ทำงานอยู่ที่นี่มั้งเนี่ย
ยิ้มหวานเลยนะ พี่เขาเป็นอากาซ่านะครับ
อ๋อเขาคงทำงานที่นี่นะ
มองไปไกลๆนั้นก็จะมี
พิซซ่าคุณต้อมได้แล้วนะครับพิซซ่าคุณต้อมครับเสร็จแล้วพิซซ่าที่สี่พิซซ่าได้
ที่เลยไปนั้นเป็นเกาะนะ เจ้าเป็ดก็อยู่ในเล้าของเขานะ มีส่วนของเป็ดด้วย นี่ก็จะเป็นส่วนที่ ผู้ใหญ่มาแล้วก็นั่งดื่มกาแฟกัน เด็กๆก็ดื่มนมได้นะครับ น้องๆ ช่างภาพเขาก็เอากล้องมาติดมาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เจ้าลิงพวกนี้เจ้าลิงพวกนี้
ตัวนี้เป็น ชะนีนะป๊าป๊าเรียกว่าลิง
ค้างอยู่ท่านั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
เรียกผิด ไกลๆนั้นก็มีคนพายเรืออยู่นะ
มีพายเรือเล่นด้วย ชิวๆไปเพลินๆไป
ถ้าไม่ขี่ช้างก็พายเรือเล่นได้นะครับ
ดูนั่นลิงอะไรอ่ะลิงดำๆนั่งงงๆเหมือนหิวนะ
ก็สำหรับ ที่นี่
ดูเจ้าตัวนี้สิ
นกเยอะทีเดียวเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล เจ้านกน้อย
<laughs> ไม่ใช่แล้วป๊าป๊าใส่เสียงหมาได้ยังไงเล่าวัดโท
เจ้านกน้อยฮัลโหลฮัลโหล ไปแอบอะไรอยู่ตรงนั้นตัวเดียวเนี่ย ฮะ
น้องเพชรกันนางชิงช้าตาเริ่มโรยแล้ว เพราะว่าไม่ได้นอนนะ ตอนนี้กำลังแบบว่า
ชุ่ม
ตื่นเต้นอะแต่ร่างกายไม่ไหวแล้วอะ
ชุ่ม
เขาก็จะมีประกาศเรียกให้รับเครื่องดื่มเป็นระยะระยะนะครับ
ชุ่ม เพชร ข้างๆอะไรลูก
อาหารที่นี่เขาบอกว่าเด็ดก็คือส้มตำปูปลาร้านะครับ คอส้มตำ
เพชรดูว่าข้างๆอะไรเพชรเพชรเพชรนกอะไรหน่อยเห็นนกไหม
ต้องลองซีดก็ว่าอย่างนั้น นอกจากการจิบกาแฟแล้วก็มีส้มตำนะ
ไม่เห็นนกแน่เลย
อาหารก็มีนะครับ
ใช้พื้นที่นะคะ
ไม่ค่อยตอบสนองแล้วน้องเพชร
นกตัวนี้
เริ่มง่วงแล้วนะป๊าป๊า
มาหาของกินนกตัวนี้
ดูสิดูเดินเข้าเดินเข้า อยากจะได้ของกินนะก็ต้องประจบมนุษย์หน่อยนึง
ช้างสิน่ะมาแล้ว
มาแล้วช้างมา แต่ว่า น้องเพชรนั้นเขา เล็งเป็ดอยู่นะเขามองเป็ดอยู่ เป็ดอยู่ในน้ำเป็ดอยู่ในน้ำลูก นี่นักท่องเที่ยวของแท้เลยนะแต่งตัวเหมือนมาเดินป่าเลย
มาแล้วช้างช้างช้างมาแล้ว
ช้างของช้าง มีกล้องเซลฟี่ด้วยนะ
ช้างช้างช้างมาแล้ว
เพลินเลยอ่ะ ไม่ต้องไปนั่งไกลถึงเชียงใหม่นะพัทยาก็มีนะครับ
และลูกค้าทุกท่านที่เพิ่งมานะคะรอ
แฟนตาซีโชว์มาแล้วนะครับตอนนี้นะ ทางทิศตะวันตกนะครับณลานแสดงนะครับ
อ๋อ มีโชว์ครับมีโชว์เดี๋ยวไปดูโชว์กันหน่อยนะ
ป๊าป๊าพาไปดูหน่อยเร็ว ระหว่างรอตอนนี้ก็ให้อาหารนกไปก่อน เรามีกล้วยนี่นะตรงนี้ป๊าป๊าต้องขอตัดเสียงของพี่ๆเขานะเพราะว่า มันจะติดทางด้านลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยไมค์ป๊าป๊าไม่ดีเลยอ่ะบันทึกเสียงมาแตกหมดเลย ดูสิเนี่ย อ้าวกินใหญ่กินใหญ่แย่งกันด้วยนะดูไอ้สองตัวนี้สิ เขาแบ่งฝั่งกันดูไอ้ตัวนี้ไปแล้วไปกินอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวโน้นเนี่ยกัดคำใหญ่ไปหน่อยไม่หมดสักทีหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวใหญ่ <laughs> ดูดิเพื่อนก็แย่งไปฝั่งตัวเองไม่ยอมกินนะน้องเพชรก็มองดูนก กินกล้วย หิวนั่นน่ะทั้งหิวทั้งง่วงเลย โอ้ยหนูก็จะไม่ไหวแล้วป๊าป๊า รอดูโชว์ แบ่งฉันบ้างสิแบ่งฉันบ้างสิ ไอ้สองตัวนี้ก็กินไม่เรียกเลยดูกินแล้วก็มองเยาะเย้ยด้วย เคี้ยวใหญ่เคี้ยวใหญ่เคี้ยวใหญ่เลยชอบชอบกล้วย ของกล้วยอย่างนี้ฉันชอบนะแก อย่าแย่งฉันนะ อร่อยงัดใหญ่เลยงัดใหญ่เลย โอ้โห ดูสิปากก็มีน้อยเดียวเองอะ ยังกินคำเบลอเลยกินทั้งวันนะอีกหน่อยทั้งอ้วนนะบินไม่ขึ้นนะเรานะฮะ เริ่มไม่ตอบสนองแล้วเริ่มง่วงเอ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจตกใจอะไรลูกอ๋อตกใจกล้องนะป๊าป๊ามาไงเนี่ย กำลังมองนกเพลินๆเลย การแสดงก็ไม่เริ่มสักทีหนึ่งนะ รอกันอยู่นานแล้วนะ เขาต้องขึ้น intro หน่อย เอาแล้ว มาแล้วนี่ไงน้องๆเคยดูหนังเรื่องอวตารไหมครับ นี่เลยชุดแบบนี้เลยนะ เขาใส่แบบนี้แหละ ดูสิเขาพลิ้วมากเลยอ่ะ เหมือนอะไรครับน้องๆเหมือนคล้ายๆกับว่าเขานั้นเต้นบัลเล่ต์เลยนะ อันนี้ปกติเขาแสดงอยู่ที่พัทยานะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพี่ๆเขาแสดงเนี่ยก็เสียค่าชมค่อนข้างที่จะแพงนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูกันเยอะนะครับ ก็เรียกได้ว่า นำเงินเข้าประเทศนะฮะแต่ตอนนี้โควิดก็ต้อง มาแสดงให้พวกเราดูก่อนนะครับ เราจะได้ ดูพี่ๆแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนให้กำลังใจให้ทิปเขาด้วยนะครับ นี่ดูเขาแสดงสิเสียดายจังเลยไม่มีเสียงเพลง ว้า ดูท่าวาดเขาไอ้สองตัวนี้กินไม่รู้เรื่อง จบแสดงไปหนึ่งเพลงก่อน นกน้อย ยังไง
แต่ว่ามัน
ตามเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ก็เสียตังค์นะนั่งช้างก็เสียตังค์
กินอยู่ตัวเดียวเลย ว้าสวยงามนะครับสวยงาม มาแล้ว อ๋อมี3ตัว สวยงามนะครับทุกคนชอบกันหมดนะครับปรบมือให้เป็นกำลังใจกันนะฮะ อ้าวทีนี้มาอีกชุดหนึ่งแล้วชุดนี้ เป็นยังไง ชุดนี้เป็นชุดที่เจ้าป่า ต้องลงมานะครับพบปะกับสมาชิกนะฮะทุกคนในป่า ตอนนี้ก็พี่อวตารเขาก็ ทักทายนะครับ นักท่องเที่ยวด้านล่างนะครับนี่ไง มาแล้ว ดูชุดเขาสิ โอ้โห เป็นชุดที่ทำจากหนังเสือนะ เพราะว่าเวลา ชาวป่าเขาล่าเสือที่อันตรายได้เนี่ย เขาก็จะเอาหนังมาทำเสื้อผ้านะครับ แล้วก็จะบ่งบอกว่าเขาเก่ง ล่าเสือได้นะ แต่อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ เป็นการแสดงครับน้องๆ ดูหมวกเขาสิ โอ้โห รอบคอเขาเนี่ยถ้าในหนังชีวิตจริงเนี่ยก็จะเป็นพวก กระดูกนะ กระดูกสัตว์ต่างๆ พวกสัตว์ดุร้ายเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไปดูพี่คนนี้สิ เขาถือตัวอะไรมาในมือเนี่ย เอาทำไมพี่เขามีหางด้วยล่ะ เขาเป็นอะไร เป็นม้าลาย ใช่ไหมครับน้องๆ แต่ในมือเขาเนี่ยเป็นสัตว์ของจริงนะครับ เป็นไงเขาเอามาโชว์ให้เราดูนะ เขาก็เลี้ยงดูแลอย่างดีนะครับ อันนั้นเป็นนก ตัวใหญ่เลย นกแก้วอะไรอ่ะ สวย ดูพี่คนนี้เขาสิ ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปฮิตอีกอันหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนนั้นนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนถ่ายรูป อัพลงโซเชียลนะครับ เอาแล้ว เริ่มมีควันแล้วครับ ตอนนี้ จุดควันแล้ว จุดสโมกแล้ว เอาแล้ว น้องๆ อย่าไปจุดเองที่บ้านนะครับ เดี๋ยวบ้านไฟไหม้นะฮะ ทำไม่ได้นะครับ อันนี้พี่ๆเขาฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นไง พร้อมเพรียง บอกแล้วว่าพี่เขามืออาชีพนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เขาจะแสดงให้ฝรั่งดูนะครับ เรียกได้ว่าเป็น มืออาชีพนะครับ เพราะนี่คืออาชีพของเขาเลยนะครับ นี่เป็นไง อุ๊ย นั่นไง งู ของจริงด้วยนะครับ ตกใจเลย น้องเพชรตกใจไหม จับมือป๊าป๊าไว้นะ นั่นแขนป๊าป๊านะ ข้างหนึ่งนะ โอ้ ชี้ด้วย ชี้ด้วย ป๊าดูสิ ป๊าป๊าดูสิ ดูงูสิ โอ้ น่ากลัวนะ แต่ตอนเนี้ยหนูง่วง การแสดงจบแล้ว
โอ้โห คนเยอะแยะเลย คนเยอะแยะเลยอ่ะเพชร นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยดูดิ
ก็เขาแสดงเสร็จเมื่อกี้ไงป๊าป๊า
ดูชิเนี่ย เขาโชว์อะไรอ่ะ
ป๊าป๊าไม่เห็นหรือไงล่ะ หนูง่วงนะ
โอ้โห
ดูสิครับ หลังจากที่แสดงแล้วเนี่ย เขาก็มายืนนะครับ มาโชว์ให้
โชว์อะไรนะเนี่ย
นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายรูปคู่กันนะครับ พี่อวตารนี่ไง <laughs> โอ้พี่ก็ตัวใหญ่ตัวสูงนะเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยสมแล้วที่เขาได้แสดงเป็นตัวนี้นะ
สวยเลยอ่ะ
อุ้ยดูหูเขาสิ ของจริงไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ นี่ไงนกตัวนี้
ครับ
โอ้โห แต่ละคนจัดเต็ม ใส่ชุดจัดเต็มกันเลยครับผม
สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ
นี่พี่คนนี้ก็เป็นมีนอากาซ่านะ
มีอาบน้ำช้าง มีอาบน้ำกับช้าง มีนั่งช้าง และที่สำคัญสายมูห้ามพลาด มีเทวาลัยคชาคเนศนะคะด้านบน
พี่เขาบอกว่า มีพระพิฆเนศด้วยนะครับสายมูห้ามพลาดนะ
ใช่ทางเข้าและทางออกขึ้นไปเลยนะคะชั้นบน
ฟ้าผลักไมค์ไปไม่ทัน
เอาแล้วอาบน้ำกับช้างแล้วน้อง
เอาแล้วตอนนี้ อาบน้ำช้างนะครับ
ๆอาบน้ำให้ช้างแล้ว
อาบน้ำให้ช้างนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่คนรักช้างคือควานช้างเนี่ยเขาต้องอาบน้ำให้ช้างด้วยนะครับ
อืม 80แล้วเหรอ โห ยอดเลยอ่ะ
ธุรกิจป่าไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็พังบุญศรีนะคะ ตอนนี้
ดูดิอยู่ใกล้ๆกับ
น้
เล้าเป็ดเลยเป็ดก็ว่ายกันน่ารักเชีย ดูเขาอาบน้ำ
ร่วมในการแสดงนะคะ
มีใครให้อะไรกินบ้างไหมนะ
ไม่มีน้ำเปล่ามีแต่ในมะนาว
น้องเพชรบอกว่าหนูอยากกินน้ำหนูอยากกินน้ำอ่ะหนูหิวแล้ว
น้ำอะไรคะ มามากินน้ำอะไรเนี่ย
วันนะคะ
อ๋อ
อ้าว
อุ้ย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 
นะ
โอ้โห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 
เขาสนุกนะเขาเล่นน้ำเขาก็สนุกเหมือนกันนะ
โอ้โหโอ้โห หายใจในน้ำได้เหรอเนี่ยหรือไงเนี่ยอืม
หายใจไม่ได้สิป๊าป๊า งวงเขาอะพ่นน้ำได้ด้วยนะ
โอ้ โห
มีเครื่องบินบินเป็นระยะเลยนะครับน้องๆ อ้าวมีแกล้งบ้างมีแกล้งกันบ้างงานนี้ที่แน่
ว้า ว
รอดไป
โอ้โห โอ้โห
สนุกใหญ่เลยน้องๆอ้าวอ้าว
อาบใหญ่เลย
อ้าว อ้าว
โอ้โห
เดี๋ยวงานนี้แหละควานช้างโดนพี่ช้างแกล้งแล้วอ้าวล่วงไหม
ส่งเสียงหน่อยเร็ว อ้าวอ้าวอ้าวขวานอ้าว
อ๋อ อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยไหม
อ้าวขวานไปด้วยเลย
ยอมเถอะ
ขวานลงน้ำไปด้วย
เรียบร้อย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ไหนๆแล้ว
นี่
อาบน้ำไปด้วยเลยแล้วกัน
เป็นยำไง
ฮะ
นะ
อ้าววะ
หาไม่ออกนะ
เป็ดงงเป็ดงงเอ๊ะทำอะไรกันน่ะ
โอ้ยโอ้โห
มีทั้งเป็ดแล้วก็อะไรเนี่ยน้องๆห่าน ขึ้นได้ไหมขึ้นได้อ๋อขึ้นได้ไหม
แล้วมีปลาไหวไหมเนี่ยปลาสวาย
มันอยู่ไม่ได้หนีมันไปแล้วหนีแล้วหมดแล้ว
อ้าวขึ้นไม่ได้นะ
ล่ะ
ขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
เพราะอะไรอ่ะ
กลัว
ขออีกรอบหนึ่งนะพี่ช้างนะ
มีเสียงช้างก็หนีแล้ว
รอบนี้ได้ไหมได้แล้ว
เนี่ยขึ้นได้แล้ว
สุดยอด เก่งมากเลยครับพี่ครับ
โอ้โห
ตบมือหน่อยเร็ว
ตบมือหน่อยเร็ว
คุณสีด้วยจ้า
อาบน้ำสะอาดแล้ว
คืนนี้นอนสบายนะครับพี่ช้าง
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ที่นี่ก็จะมีโชว์หลายอย่างเลย วันนี้ก็จะมีมาดูโชว์ช้าง มีโชว์ช้างอาบน้ำค่ะ มีชะนีนะคะ มีเป็ดเยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีคาเฟ่ยังมีจุดสำหรับถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
กด Subscribe ให้ป๊าป๊าด้วยนะครับป๊าป๊าก็ลาไปก่อนเหมือนกันนะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ